มามามา
ตรวจพื้นที่นะ คุณตาทำความสะอาด เรียบร้อยบ่
เบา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 ทำตกใจคือเนี่ย
ตั้งท่าสิไปไสบุสิ
ตาเลยคุณตา
ไปละเด้อพุ่นน้ำก้นไปแล้ว <laughs> น้ำก้นไปแล้ว ถอย
สวัสดีครับ พบกันอีกวันนะครับผม วันนี้จะพา คุณแม่และคุณลูกไปโรงเรียนแล้วครับแต่ว่า
เออ แอบดูลูกช้างกินนม
แต่ว่าจะไปให้กินน้ำก่อนตรงนี้เสร็จแล้วก็จะ พาไปนู่นเลย นะครับ
ออกกำลังกายด้วย
ไม่เดินมั้งเดินตอนเย็นอย่างเดียว
เฮ้ย เบิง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 ช้างน้อยกินนม สวัสดีค่ะคุณแม่
นมใหญ่มากครับนมใหญ่มาก สถานที่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงที่มิ่งเนี่ยตรงนี้นี่แหละตรงนี้แหละ ที่มิ่งที่มิ่งตกออกมาเนี่ยตรงนี้แหละ บริเวณนี้แหละครับ จำได้เนาะทุกคนเนาะ เนี่ยพื้นที่แรกเกิดแล้วเนี่ย เกิดปั๊บลิ้นเกิดเกิดขึ้นมาก็ลิ้นลิ้นมีอ่ะ ลิ้น ลิ้นจุกปากเลย ยอดเลย เนี่ย อ่ะ ไม่ได้แผลเลย สงสัยถูเลยต้นไม้ มารอกันไว้รอก่อนรอก่อน รอกันเร็ว มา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  นี่มา มาลง มาลง ลง ลงเลยมาลง
ฉันในเมื่อก่อน แล้วก็จะมีฉันในวันนี้
ลง ลง
<laughs> มิ่งบอก
ลงมา
เจ็ดเดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก
ลง ครับก่อนเร็ว ครับก่อน
ปั๊บปั๊บแป๊บแป๊บก็จะขวบจะปีแล้ว
โอ้ยลง โอ้ยดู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 หางตูดนะ อย่านะ
เอาก็บอกให้นั่งลงเนาะ
พี่พี่
สินั่งตักตัว
อุ้ยเหยียบตีคนอุ้ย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 
เอานั่งเลยมิ่งนั่งเลยนั่งทักนั่งตักเลย <laughs> มิ่งจีนั่งตักพ่ออ้วนครับ
ตีนเหรอวะฮะ
ก็จีนุ่มดีนะ
คู่ กูตีเธอ
หืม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 
ทำทาทำทา
สิปล่อยออกไปกะย่านเพิ่นไปอั่น
ดูดูดูเตะโซ่ดู
พุ่นพุ่นพุ่นน้อยๆจังได้ฮู้เฮ็ดแท้พุ่นน่ะ
อ่า อ่า ดูดูดูไหม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่แล้วนี่ พุ่นพุ่นปั๊บปั๊บปั๊บ
อยากอยากโดนสองขาแล้วพี่ นั่งลงนั่งลงเร็วนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงนั่งนั่ง นั่ง ดู
นี่เป็นอาการของช้างน้อยหุนหวยอยากออก อยากออกมาแล่นเล่นแล้วครับ เร็วๆนะครับ
เดี๋ยวเรา
เห็นบ่พุ่น
ถ้ามีข้อก็จะปล่อยเลยครับถึง กลางวันอาจจะไปโรงเรียน
อืม
จะปลูกไว้พ่อกลางคืนเด้อเป็นซีเลย เฮ้ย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  เฮ้ยจะบ้าเฮ้ยจะบ้า
<laughs> ได้อีหยังจ้ะ
ได้พักได้พัก
ได้พัก <laughs> เดี๋ยวเราจะรอให้รถ สื่อของเก่าเพิ่นออกไปก่อน จึงค่อยสิปล่อยลูกชายออกมา ตอนนี้เนี่ย ฟึดฟัดแห้ง
นี่นี่นี่
บ่เป็นตาอยู่แล้วพุ่น ฮึ ฮึ ยันเป็นไรรถเพิ่น
เหยียบไว้
ไปแล้วรถเพิ่นออกไปแล้ว เออ บัดนี้สิปล่อยอาเต้าเฮาแล้วเด้บัดนี้ เอาทำแม่
เดี๋ยว
อื้อ โมโหแล้ว
ออกไปอยากออกไปนอนก่อน
อ่ะแล้วเร็วพ่อแล้วเร็ว
นอนก่อน
ฮึฮึ
ลง ลง
อืม หาวหาวคึกคึก ป้าทางพุ่นกับห้องเพราะทางพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วพี่น้องออกมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ ตื่นเสียง
เดี๋ยวมา มามามา
ไปไปลูกไปกินน้ำไปไปมิ่งมิ่งมามิ่งมิ่ง ไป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 
มามา
ไปกินน้ำไปกินน้ำ ไปแล้ว ออกก้อนแม่แล้วคุณ ฮึ
มามามา มา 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 มามามา
ขาบสายยางทาแล้วพ่อ
ไปเลย
เร็วๆครับ ลาหิวน้ำ
กินก่อนกินก่อน
มาแล้ว พุ่น
มา
พ่อครับ
มามา
อะไรอยากเล่นน้ำครับ พุ่น
มามามา นี่ มา มาพี่มามา
เดี๋ยวค่อยเล่นลูกเดี๋ยวค่อยเล่น
กินน้ำก่อนเร็ว กินน้ำก่อนเอาพี่อุ๋ย มานี่ นี่แหละครับ
หูจะกินหยอดหญ้าละเด้อ
มามา มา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  เจ้าจะไปใส่ไหม
สิไปโรงเรียนล่ะครับ อืมอืมอืม
มันนี่เลยมันนี่เลย นี่เลยไม่ต้องไป มามามา
ตรวจพื้นที่นะ
ลงมา
คุณตาทำความสะอาด เรียบร้อยบ่
เบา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 ทำตกใจคือ
ตั้งท่าสิไปไสบุสิเฮ็ดอีหยังบุพุ่นพุ่น
เดี๋ยวเราต้องรอให้คุณนาย กินอ้อยหมดก่อนครับเดี๋ยวกินหญ้า
กินน้ำ
กินน้ำ
ต้องกินอ้อยกินหญ้าให้เบิดก่อน จั่งซั้นเปิดน้ำถิ้มซื่อ
เห็นมันขาดไปเย็น เชือกประมาณนี้ว่ามันหลุด มันหลุดหรือมันขาดมันน่าจะหลุดเลย แต่ถ้าได้คอกเต็มนะครับก็เขาก็จะได้วิ่งเล่นคนเดียวเขาแหละ แต่ไม่กว้างเท่าแก้วตาครับคอกแก้วตากว้างมาก โอ้สูง สูงเอ้สูงสูง สูงสูงเอ้ มามามา มานี่มานี่นี่มานี่เจ้า เจ้าพี่ผมกล้าไปแล้ว
เด้อมาเด้อ
ไม่วิ่ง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  มานี่เด้อมานี่เด้อไปเลย
เอ้ย อืม
เออ
นี่ เฮ็ดไว้ดีๆนี่มาพังแล้วสะทราย
มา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  เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง ครับพ่อดิ ลงดิลง ลงไป เฮ้ยเขาเฉยวะ เดี๋ยวเฉยเห็น
อืม
เห็นคนไหม ยัง
คนโตซ้ำสร้างมิ่งวะ
ช่วยด้วยพี่
<laughs> คนโตซ้ำสร้าง
ยังบ่
เฮ้ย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 
ตาเลยคุณตา
ไปละเด้อผุนน้ำก้นไปแล้ว <laughs> น้ำก้นไปแล้ว ถอยมามาลูกมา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  <laughs> ถอยขึ้นถอยขึ้นกลับมาก่อนบ่ทันไปดอกหมู่เพิ่นบ่ทันได้มาเลย
มานี่
สิไปน้ำตาละพุ่น
เร็ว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  นิ่งนิ่งนิ่ง
เอาสิหัวซาบ่เอา
พ่อระวังมันเข่ากันนะพ่อพ่อหนึ่งพ่อหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อใหญ่พริกหล่อกลับมาคืนก่อน
เอามาเอาเอาเอา เร็วเร็วเร็วเอาเอา
อะ
ถอดออก อยู่ไหน ก็ก็เห็นพ่อเห็น ผมว่าเขาไปเห็นดิ
อืม
คุ้มใส่สูให้ร้านไส้
คุ้มหยังกันนอผุนนอ มาเด้อมาเด้อมิ่งมิ่งมาเด้อ
เสียวบ่ ผมไม่อยากจะบอกว่าหนูบอกว่าเจอค่อยตัวที่เดียวแต่ปุ่น
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มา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 
แล้วมาพบกันใหม่ค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ